สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของ ETDA ที่คุณอาจจะยังไม่รู้จักมาเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าต่อจากนี้ผมเชื่อว่าคุณจะได้เจอกับ ETDA กับทุกๆกิจกรรมบนโลกออนไลน์ของคุณครับ ETDA หรือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ เป็นองค์กรของรัฐ ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีหน้าที่กำกับดูแลและส่งเสริมสังคมดิจิทัล รวมไปถึงมีส่วนร่วมในการพัฒนาธุรกรรมทางออนไลน์ ให้ทุกคนเชื่อมั่น มั่นใจ และปลอดภัยในการใช้งานครับ แล้ว ETDA ทำอะไรบ้างน่ะเหรอ ไปดูกัน ETDA เป็นหน่วยงานกำกับดูแลหรือ Regulator ธุรกิจบริการดิจิทัล ทั้ง Digital ไอ ดี และ Digital Platform Services แล้วสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่าเขากำกับดูแลอะไรและทำอะไรบ้าง ETDA กำกับดูแลการให้บริการ Digital ไอ ดี หรือการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ทั้งการออกใบอนุญาตกับผู้ให้บริการ เพื่อให้การใช้งานน่าเชื่อถือ รวมไปถึงการกำกับดูแลธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่ทำให้พวกเราสามารถช้อปปิ้ง ดูหนัง ฟังเพลง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ ETDA ยังส่งเสริมให้คนไทยพร้อมเพื่อการทำธุรกรรมออนไลน์ได้อย่างมั่นใจ โดยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะประชุม ลงนาม รับส่งเอกสารต่างๆ เพียงเท่านี้ก็ช่วยทำให้การทำธุรกิจสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วล่ะครับ และนอกจากนี้ ETDA ยังส่งเสริมและให้คำปรึกษาโดยมีศูนย์ เอ ไอ จี ซี เพื่อให้เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ได้อย่างเหมาะสมกับแนวทางที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลอีกด้วย ที่ ETDA ยังร่วมสร้างสังคมแห่งความเป็นดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ โดยเริ่มต้นที่ ภายในองค์กรของ ETDA การทำงานไม่ถูกจำกัดอยู่กับที่ เพราะเขาเป็น Digital Workplace ที่เชื่อมโยงให้การทำงานเกิดได้ทุกที่ และ ETDA ยังประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในทุกกระบวนการทำงาน ควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพของคนให้พร้อมสู่ Future Ready Organization ETDA มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่อยากพาคนไทยพร้อมก้าวสู่โลกอนาคต เพราะเราเชื่อว่าสังคมดิจิทัลเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มจากตัวเราที่ต้องเดินไปพร้อมกัน ไม่เพียงเท่านั้น ETDA ยังจับมือกับ partner ทั้งหน่วยงานรัฐ เอส เอ็ม อี ผู้ให้บริการดิจิทัล เพื่อให้คนไทยมีความเชื่อมั่น และก้าวสู่ชีวิตดีเมื่อมีดิจิทัลไปด้วยกัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ ETDA ที่ผมอยากจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะร่วม Build a Better Digital Life ไปพร้อมกับ ETDA ชีวิตดีเมื่อมีดิจิทัล